ผมมองว่าความเป็นเด็กมันมา balance ชีวิตที่บางทีมันหนักเกินไปสำหรับเรา ผมทำงานหนักมากๆ หรือผมไปเจอความเจ็บปวดจากโลกข้างนอกมากๆเนี่ยกลับมาไอ้ความเป็นเด็กที่ผมปล่อยให้ตัวเองไปสะสมเลโก้หรือว่าเล่นมินิฟิกเกอร์อะไรเงี้ยมันก็มา balance ให้ชีวิตผมโอเคมันไม่แย่เกินไป ในขณะเดียวกันถ้าสมมติผมเอาเลโก้มากเกินไปชีวิตผมอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิต หรือว่าการจัดการต่างๆ แล้วแต่ว่าคุณจะปล่อยให้ความเป็นเด็กออกมาวิ่งเล่นแค่ไหน ผมเริ่มต้นเลโก้จากตอนเด็กที่พ่อผมซื้อเลโก้มาให้ จนมีช่วงที่มันต้มยำกุ้งที่แบบว่าเศรษฐกิจมันแย่มากๆเงี้ยเราก็เลยห่างจากเลโก้ไปเลย จนมาถึงประมาณปี 2019 แล้วนี่ผมป่วยหนักที่เกาหลี คือป่วยทั้งร่างกาย แต่ทีนี้คือพอร่างกายมันไปด้วยเนี่ยจิตใจมันก็ไปด้วย เราก็เลยพอกลับมาไทยมันก็เป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิต ถึงขั้นบางทีไม่อยากอยู่แล้วแบบยอมแพ้ชีวิตอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งไปพารากอน <laughs> แล้วก็ไปเดินเจอเลโก้ store นี่มันเลโก้ที่แบบเราตอนเด็กเราเล่นนี่มาเนี่ยแล้วก็โอเค ซื้อไปลองสักกล่องแล้วกันพอต่อเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าไอ้กล่องนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตไปเลย มันกลายเป็นอีกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยอะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นคือเริ่มจากตรงนั้น คือเวลาย้อนภาพแบบไปตอนเด็กเราเห็นภาพตัวเองอะจับมินิฟิกเกอร์แล้วก็แบบ ขยับแขนขยับขาดูมันทั้งวัน มันมีภาพอยู่ในหัวผม ซึ่งพอโตมาเขาเหมือนผูกพันอะผูกพันกับว่าสิ่งที่เราเคยเล่นมาตอนเด็ก แต่มันมีความรู้สึกว่าแบบพอตอนโตมาจากแล้วแบบเฮ้ย ตัวมันเล็กแค่นี้เองเหรอวะ คือเมื่อก่อนตอนเด็กรู้สึกมันตัวมันใหญ่กว่านี้พอผมไปดูคือมันไม่เคยเปลี่ยนไซส์เลยมันตัวเท่านี้แหละ แต่แบบว่าในแง่นึงมันก็ให้ความรู้สึกว่าแบบเราโตขึ้นจนความรู้สึกว่ามันตัวเล็กลงอะแต่ว่าจริงๆตัวมันเท่าเดิม ออกตัวกันเลยว่ามินิฟิกเกอร์ที่ผมสะสมเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้เล่นด้วยซ้ำถ้าเทียบกับคนที่เขาเล่นจริงๆเนี่ยมันมีคนที่บ้าคลั่งกว่าผมมาก ซึ่งก็แบบที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้สะสมเพื่อแบบต้องการเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าผมสะสมเพื่อแบบผมเพื่อดูแลตัวเอง เพื่อแบบเป็นฮีลตัวเอง มันยิ่งโตมันยิ่งเจ็บปวดว่ะผมรู้สึกแบบนั้น ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมจะต้องยึดเหนี่ยวบ้างแล้วแหละที่ผมจะต้องแบบไปพักพิงมันได้บ้างแล้วแหละ ถามว่าเล่นถึงเมื่อไหร่ผมตอบไม่ได้แต่ว่าให้ผมเห็นภาพเนี่ยผมก็ไม่เห็นภาพว่าผมจะหยุดมันนะผมเป็นคนเวลาผมบ้าอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไปสุดกับมันตลอด สมมุติผมชอบของอย่างหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมก็ยังเล่นกับมันอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าผมก็เล่นมันน้อยลงอย่างเลโก้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงอยู่กับผมไปตลอด เพียงแต่ว่าผมอาจจะแบบอีกหน่อยอาจจะแบบซื้อน้อยลงหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ชีวิตเลยผมไม่ได้เล่นเลโก้ในฐานะที่มันเป็น ของเล่นปกติ ผมเล่นเลโก้ในขณะที่ว่า มันเป็นสิ่งที่มันช่วยชีวิตผม มันเป็นสิ่งที่มันเยียวยาผม ผมก็ตอบไม่ได้ว่าชีวิตผมจะเจ็บปวดไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมยังเจ็บปวดอยู่อ่ะ ผมก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่มันมาแบบมาช่วยเหลือผม ซึ่งผมก็เลยมองว่ามินิฟิกเกอร์หรือว่าเลโก้มันก็คงช่วยผมได้ตลอด